พ่อกินข้าวเช้าค่ะ แม่อยู่ในครัวนะคะ แม่กินข้าวในครัว พ่อกินข้าวในห้อง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อกินข้าวเช้า ข้าวปั่นนะคะ ข้าวปั่นฮะกินข้าวปั่น อิ่มยังอิ่มแล้วเหรอ ได้ยินเสียงวางช้อน <laughs> อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ เว้ยเก่งมากเลย เอากล้วยกินกับยานะ ทิชชู่เปียกเช็ดปาก ทิชชู่เปียกเช็ดปาก เอาแก้วมาไว้ฝั่งนี้ดิเดี๋ยวจะใส่เม็ดฟูให้ ทิชชู่เปียก เดี๋ยวใส่เม็ดฟู บี้กล้วยไหม บี้กล้วยกินกับยาไหม ยามีหลายเม็ดนะ นี่กล้วยกินกับยา
อืม
ฮะ อะ
เลยเขียน พี่จิ๋ม
อืม
อย่าลืมน้ำพริกหนุ่ม
เข้ามา เข้ามา
น้ำ
อืม
น้ำพริก
อะไรพ่อเอามัน
บอกแม่มา
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม
เข้ามา
อย่าลืมน้ำพริกหนุ่มหนุ่ม
เข้ามา
มาเมื่อไหร่
จิตมาวันที่16เอ้า
เข้ามา
อันนี้ของเก่า
ก็วันนี้วันที่อ๋อ
ของเก่าถ้ามาเมื่อไหร่อะจะลืมซื้อน้ำพริกหนุ่มมาด้วย
อ๋อ ถ้ามาซื้อน้ำพริกหนุ่มมาให้แม่ด้วยนะจ๊ะ
เห็นไหม
เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณทัศนี แมนสืบชาติเป็นอะไรคะ <laughs> พ่อจ๋า
ฮะ
พ่อชูสองนิ้ว <laughs> พ่อเป็นโรคหัวใจนะคะ พ่อเข้าห้อง ICU เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม30 กรกฎาคม 2567
อ๋อจ้า
<laughs> พ่อเป็นโรคหัวใจมานานแล้ว แล้ว วันที่ 30 กรกฎาคมพ่อก็เข้าห้อง ICU นะคะ น้ำท่วมปอดแล้วก็หัวใจขาดเลือด พ่อก็เลย <laughs> แต่พ่อก็แข็งแรงขึ้นแล้ว แล้วหมอก็เลยให้ออกจากบ้าน เอ้ย ออกจากโรงพยาบาลมาวันที่ 5 สิงหาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้พ่อก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ไปพบหมออีกครั้งหนึ่งล่าสุดวันที่ 13 สิงหาคม ตอนนี้พ่อทานข้าวเช้านะคะ ทานในห้องค่ะ เพราะว่าพ่อออกไปข้างนอกไม่ได้ พ่อเดินไม่ไหว ขอบคุณนะคะที่ คอมเมนต์ถามมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้พ่อกำลังจะทานกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
อืม
ถือตั้ง ใส่เม็ดฟู เอาอะไรทิชชู่เหรอ ใส่เม็ดฟูให้แก้ว ละลายเสมหะ เดี๋ยวพ่อกินเม็ดนี้ก่อนนะกระเพาะ คือกระเพาะ คือกระเพาะ กินกับกล้วยก็ได้จบกล้วยกินเม็ดหนึ่งก็ได้กินจบกล้วยกินก็ได้เอ้ยเอาขวดดีกว่าเพราะว่ามันเทเม็ดฟูลงไปเมื่อกี้ เอากินยายัง เอานี้เอาขวดดีกว่าเพราะว่าใส่เม็ดฟูไว้ เอานี้ใช่ไหม เอานี้ป่ะเอาไหนเอาน้ำเปล่าหรือเอาเม็ดฟู แล้วต่อด้วยเม็ดแรก ละลายเกล็ดเลือด อ่ะ มือมาหงายมือมา กลืนยังกลืนไม่ลงอ่ะอันนี้เม็ดแรก อ่ะเม็ดแรกนี่อ่ะ เมื่อวานกินยาขับปัสสาวะไปแล้วนะ <coughs> ทำไม่ฟู ทำไม่ฟู พ่อเก่งมาก จะยำกล้วยปะ ช่วยเปียกเช็ดมือ อันนี้มา มา เดี๋ยวเอากล้วยใส่ยาใส่ถ้วยกล้วยแล้วนะ เดี๋ยวตักกินนะ นะ เอายาใส่ถ้วยกล้วยแล้ว เดี๋ยวตักกิน
เออ
จ้ะ
กินไปเลย
7 เม็ด 7 เม็ด 8 เม็ด สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้พ่อกำลังจะกินกล้วยกับยานะคะ <laughs> กินกล้วยกับยา หลังอาหาร เดี๋ยวพ่อหยิบแก้วน้ำกินเลยก็ได้นะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วค่ะ ทานยาหลังอาหารกับกล้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อ